สวัสดีครับ อยู่ถนนร่วมใจป่าตองครับ ตรงโรงแรม สวีทโฮเทลครับ ตรงด้านนี้เนี่ยก็เป็นโอท็อปนะครับ ตลาดโอท็อปก็จะมีพวกบาร์เบียร์พวก ร้านสัก พวกร้านอาหารต่างๆนะครับ ด้านใน แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ปิดนะครับ นี่เป็นโรงแรมสวีทโฮเทลนะครับ เป็นร้าน ฮุตเตอร์นะครับ ผมรู้สึกว่าผมเจอแถว สุขุมวิท 4ตรงนี้ในร้านอย่างเงี้ย โรงแรมนี้เดิมชื่อภูเก็ตโกลเด้นแลนด์นะครับ เป็นโรงแรมใหญ่ทีเดียว ปิดนานก็โทรมนะ ว่าแถวๆนั้นก็ทรุดลงมา ฝั่งนี้เป็นโรงแรมฮอลิเดย์อินนะครับ ปิดอยู่นะครับ ฮอลิเดย์อินนี่ก็ ปิดอยู่เหมือนกันนะครับ ไอริชผับครับ พวกไอริชผับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สไตล์อย่างเงี้ยนะฮะขับเบียร์ก็ขายก็เป็นพวก กินเนสเตา คินเคนนี่ พวกนั้นนะ โอ้ นี่ยังเปิดอยู่นะครับ ร้านตัดสูท ร้านนวดปิดนะฮะ ร้านยา ขันโตก โรงแรมบุราซาหลีนะครับ โรงแรมบุราซาหลีครับ เคาน์เตอร์ทัวร์ ครับ ออกมาถึงชายทะเลนะครับ ตรงถนนทวีวงศ์ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ